ยูกิโยสะกดเพชรทนงร่วงยกที่2นะครับเรามาดูไฮไลท์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงในยกที่2นะครับเพชรทนงก็เดินเสียบเข่านะครับแต่ว่าโดนยูกิเนี่ย เตะขาหน้านะครับน่าจะมีปัญหาในการโดนยูกิเตะขาหน้านะครับเพชรทนงในไฟนี้เนี่ยฮะยูกิเตะขาหน้าตลอดนะครับ เพชรทนงก็พยายามสวนด้วยหมัดสวนด้วยเข่านะครับแต่โดนจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับร่วงซ้ายซ้ายเปรี้ยง โอ้โหโดนซ้ายเข้าไปตรงนี้เตะอีกทีนี้แล้วซ้ายตามนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วร่วงลงไปนะครับ กรรมการนับ8นะฮะเพชรทนงลุกขึ้นมาก็มีอาการเมาๆครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่น่าจะฟื้นนะครับ สติแต่ก็ยังแข็งแกร่งอยู่ครับโดนถีบเข้ายอดหน้าจังหวะนี้อีกทีนึง โอ้โหโดนหนักจริงๆครับแล้วก็พ่ายคะแนนยูกิโยสะไปนะครับ